คราบเ้าหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูงผมอ่านหนังสือธรรมะหลายเล่มได้กล่าวถึงคนตายว่าบางคนไปเกิดทันทีบางคนต้องรอการตัดสินบางคนไปเป็นสัมภเวสเีที่ลูกสงสัยก็คือว่า,าที่มีลักษณะแตกต่างกันอย่างนี้เป็นเพราะได้กระทํากรรมไว้อย่างไรไถ้าลูกจะอุทิศให้ทั้งสามประเภทจะมีทางเป็นไปได้หรือไม่เจ้าขา่าวเป็นยังไงอะ คือไปอย่างนี้ควาจริงถ้าตายแล้วเกิดทำไมเกิดทันทีเหมือนกันออตายแล้วก็เกิดเป็นผีบ้าง<ะ>ตายแล้วเกิดเป็นเปรตบ้างเกิดเป็นสัตว์นรกบ้างเกิดเป็นเรือกายบ้างเกิดทิวดาบ้างเกิดเป็นนางฟ้าบ้างเกิดเป็นพรหมบ้างเกิดทั้งหมดก็ได้เกิด ที่ท่านถือว่าต้องเกิดในโลกมนุษย์ต่างหากใช่นะ,ะตายนี่นะเข้าใจผิดอ,อคําว่าตายแล้วเกิดก็เกิดทันทีทันใดแต่ที่อยู่ต่างกันเพราะอะไรไหมราปบๆถ้าเขามีบุญขณะที่เขาไปเนะความจริงในตอนก่อนเขาอาจจะมีบาปมากๆากถ้าสัตว์ชีวิตโรสาวาดโกหก <c oughs> เครือทิ้นห้าทุกอย่างขาดครบถ้วนนะออแต่ถ้าบังเอิญเวลาจะตายจิตเริ่มเป็นกุศลหน่อย เวลานั่งกุศลนําไปสวรรค์ก่อนไม่ใช่ไปนรกทีเดียวครับครับถ้าหมดบุญจากสวรรค์ยิ่งจะนลงนรกเนี่มันไม่แน่นอนนักนะครบมความว่าคนที่ตายไปอยู่ไหนสุดแล้วแต่กฎของกรรมก่อนตายโอถ้าก่อนจะตายจิตจับกุศลก่อนไปสวรรค์ก่อนแม้จะทําบุญมากมากแต่ก่อนจะตายจิตจับอากุศลไว้ก่อนก่อนตายไปนรกก่อนขนาดบุญเยอะๆยอะที่ใช่กับไปนรกก่อนดีหากินซะก่อน ก็รวมความว่าทุกคนตายแล้วเกิดทันทีเหมือนกันหมดคนถามไม่เข้าใจพลาดทึกว่าเกิดเป็นมนุษย์นะครบัรบ,รบ,รบ,รบแหมว่าเสียวน้องพอ่อแหม,มนึกว่าลงจากสวรรค์แล้วจะมาค้ามนุษย์มานทีมันดิ่ง<ๆ>ลงไปได้ไม่แนะ่เทวดาที่ะหลาดเขามีอ๋อทำอยังไงเขาถึงเจริญอ๋อเทวดาที่จะเนี่ยบางทีเขาเป็นเทวดาแล้วเขากฎของกรรมเขามากใช่ไหมอ๋อถ้าจุติคราวนี้ต้องพุ่งเหลาลงนรกทันที แกก็เลยไม่ยอมให้หมดอายุไขของแกลงมาก่อนลงมาก่อนก็ฮาที่เกิดที่ข้างที่มนุษย์ที่พอกระบุญกรรมของแกนะมีบุญอยู่ในตระกูลไหนได้อยู่ในตระกูลนั้นก่อนแล้วก็ทําบุญต่อไปขึ้นสวรรค์ใหม่ไอ้นรกก็คอยนะอหยาเผลอเท่นะเผลอมนจวกแหลกรับทันทีเลยอย่างฉันเนี่ยต้อนห่วงทำไมทำไมพ่อเลี่ยงถ้าเผลอเมื่อไรไม่ต้องึืนนานนักสร้างบารมีไว้เยอะเบาเรียกสมบูรณ์แบบเลยใช่ใช่ ครับครับยังงั้นก็อาจิตเป็นกุศลม้ตลอดเวลานะเดี๋ยวตายแล้วจะได้ไม่พลาดอย่างที่ท่านไหนเจอเจอเหกานไปถ่ายงีเ้เนี่ยฝึกอารมณ์เป็นกุศลครับฝึกอารมณ์ที่เป็นกุศลให้ทรงตัวอารมณ์นี้เทาเวลาใกล้จะตายบุญทุกอย่างมันจะรวมตัว<อ>นั่งไว็จะดึงใจแล้วภาวนาเองครับ